สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกชาวโซลาร์เซลล์ทุกท่านนะฮะ อันนี้มีของเล่นมาให้ดูนะครับ อันนี้เพื่อนสมาชิกประกอบนะ ไม่ใช่ผมไม่ได้ประกอบนะฮะ ก็ ผมเห็นว่ามัน เป็นแนวทางที่ดีสำหรับเอาไว้ใช้ portable นะฮะ ก็คือ เป็น ตู้ไฟเคลื่อนที่ว่างั้นนะฮะ เอาไว้ใช้นอกสถานที่นะครับ ก็ นะฮะลักษณะก็จะเป็น เดี๋ยวเปิดดูให้ดูข้างในนะฮะ นี่เลยนะครับ ปึ๊บไป นะฮะก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น modify นะ เขาเอาไว้ใช้ชั่วคราวนอกสถานที่นะฮะก็อินเวอร์เตอร์500 วัตต์นะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมนะฮะแบตลิเธียมก้อนนี้ก็ แอดมินต้น คนไม่เอาถ่านให้มานะครับBMS 30 แอมป์นะฮะก็ ประกอบเรียบร้อย นะครับ อินเวอร์เตอร์มีพัดลมนะฮะ พัดลมดูดระบายอากาศดูดเข้าดูดออกนะครับ ตัวนี้ก็เขาวายสายไว้อย่างนี้นะฮะ นะครับด้านหน้าก็จะมีตัวนี้นะฮะชุดแผงโซลาร์เซลล์เสียบ เข้าได้เลยนะฮะเมื่อเราเอาไปใช้งานนอกสถานที่แบตหมดนะครับเราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์แผงที่เป็นแผง 12 โวลต์นะฮะแผง 150 วัตต์อะไรประมาณนี้เสียบชาร์จ ได้เลยผ่าน control charge นะฮะก็จะไปชาร์จแบตลิเธียมที่อยู่ด้านในนะครับ จุดนี้เป็นไฟออก 12 โวลต์นะฮะไฟที่ออกจากแบตลิเธียม นะครับเราต้องการใช้ไฟ 12 โวลต์ก็ต่อไฟจากตรงนี้ออกไปใช้งานได้เลยนะฮะ นะครับ ตรงนี้แผงเข้าตรงนี้ไฟออกจากแบตโดยตรงนะครับถ้าต้องการใช้ไฟ 220 โวลต์นะฮะ ก็จะมีตัวนี้ นะฮะเบรกเกอร์เปิด on เพื่อ on ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ on พัดลมนะฮะพัดลมทำงานนะครับ สวิตช์ตัวนี้เอาไว้เปิดพัดลมสวิตช์ตัวนี้เปิดอินเวอร์เตอร์ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะฮะผมจะ test ให้ดู นะครับ ด้วยสว่าน นะฮะเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันแค่500 วัตต์ test อุปกรณ์อื่นๆที่กระชากมันตัดนะฮะแต่สว่านเนี่ยใช้ได้นะครับ นะครับก็ใช้งานนอกสถานที่สบายเลยนะฮะ ใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้ DC ก็ได้นะครับ DC ก็ได้ไฟฟ้าก็ได้นะฮะ นอกสถานที่ ไปกางเต็นท์กางอะไรใช้ไฟแสงสว่างอะไรประมาณนี้แบตลิเธียม50แอมป์ก็ ถ้าจะเทียบกับแบตน้ำมันก็เท่ากับแบตน้ำ เท่าๆใช้งานได้เท่าๆกับแบตน้ำ100แอมป์เลยนะฮะสำหรับแบตลิเธียม50แอมป์ นะครับ เป็นยังไงฮะเผื่อเพื่อนสมาชิกจะได้แนวทาง นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้งานนะฮะก็ผมเคยเห็นมีเพื่อนสมาชิกทำมาโชว์อยู่ นะครับทำมาลงในกลุ่มให้ดูอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ ก็ นะฮะขนาดที่พอดีมีหูหิ้วเวลาใช้งานเราก็หิ้วไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้สว่านใช้ อะไรเล็กๆน้อยๆพอได้อยู่นะฮะเพราะอินเวอร์เตอร์มันแค่500วัตต์นะฮะ นะครับ โอเคนะฮะ เผื่อจะเป็นแนวทางเพื่อสมาชิกได้นะครับอันนี้ ต้องบอกก่อนนะฮะผมไม่ได้เป็นคนประกอบนะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะถามว่าประกอบขายไหมนู่นนี่นั่นนะฮะ อันนี้เพื่อนสมาชิกผมเขาประกอบแล้วเอามาให้ดู นะครับผมก็เลย ขอเข้ามาถ่ายคลิปเพื่อ ลงในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทาง ให้เพื่อนสมาชิกนะฮะ เผื่อท่านใดจะมีไอเดียเอาไปประกอบไว้ใช้งานนอกสถานที่ นะครับโอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฮะ